ว้าย เฮ็ดหยังวะ เอาไม่ไงเด้
เอาแม่คันมึงเห็นแล้ว
ว้าย เรียนบักลี่ติ กินบ่เนี่ย ไง แต่ละตนนะ แต่ละตนประธานบริษัทเนาะ
เห็นแต่หัวเลยถ้ามาไกลๆ
จริงๆแล้ว
หัวหยองเลยกันเนาะ
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท
กินข้าวยักเทียไปนี่
บัว กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงท่านกินอยู่ยังไม่มากินเลย
นี่สิกินยัง อันนี้ หวานน้อย แต่มันหวานกับรสชาติกินแต่ว่าก็เย็นๆ ไม่ใช่เห็ดแต่จากม่วงนี่
เฮ็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่ไหม
ขา
8 โมงปุ๊บนางเห็ดเลยเตะ
ขาเฮี้ยง ขาเฮี้ยงกับบ่เฮ็ดงานหลายกว่าหมู่
บักหลายที่เพิ่นเฮ็ดได้บักหลายเพิ่นเฮ็ดบ่นี่
ว้าดสีมือแม่
เฮีย ฝีมืออะเลี้ยงกองอย่างงามเลย
มาทานหรือเปล่า
อันนั้นสองมัด
จักหน่อย จักหน่อยกูอลีกลับมา
ต้นน้อยย่ายสวยกับมาแบบนี้โอ้ต้นเถียงกันได้นี่เลย
แล้วบ่บูบ่ฮอดที่ดอก
มื้อเช้านะ
ถอนหญ้าแล้วเสียหญ้าอยู่ทั้งหลังนี่
มื้อเช้าเพิ่นนอนอยู่หั่นเด้ พวกกูก็อยู่นี่เนาะมันลุกขึ้นแล้วเลี้ยวไปเห็นนี่เหมือนย่างซีรีส์ซีรีส์ห้ายิ้ม นั่นน่ะอันนี้ถามว่าแม่นยังไงกูจะไปโรงยากูด่ากู
กินกันนี่
มีควันเด็ดที่
ไป ไปหาหมอเมื่อวานนี่หมอบอกว่าบ่เข้าแล้ว
บัดจะไปหาหมอเจ้าเลย
บ่เป็นหยังเข้าแล้ว
เมื่อเช้าโทรมาหนาบูตึงอยู่อมหนาจุลูจุลูเขาบอกน้ำกับบ่บอก
คือหนามึงย่ามเขียนเนี่ยละมัน
พี่ซบจูดังมัดว่ามันอีมัดแต่เป็นเล็กหน่อย
คอตกออกลง
เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปนอนแล้วบัดนี้
ในเงินเดือนจักเดือนไปเนี่ย
บัว จักสิให้จักบาทหรือมีแต่บาทสิให้บ่ให้จักเที่ย ฝากไปบอกเลยเด้อ
ฝากไปบอกผู้ใด
ฝากไปบอกเจ้าของบริษัทเนี่ย
เจ้าของแบรนด์ตัว
เจ้าตัวเจ้าของบริษัท
จังไดเจ้าของบริษัทมาเฮ็ดค่ะ
ประธาน
ประธานไง
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัท เบิ่งเฮ็ดจังซี่นี่ที่ได้ญาติได้มานั่งแพ็คลังไว้ให้นี่คือมื้อนี้นี่ ออเดอร์หลายแห้งเลยครับหลายบักคักเลย จนออกมาโทรไปหาว่าอ้ายกลับมาแพ็คของซอยมันย่านมันบ่ทันคือมื้อนี้สิเร่ง ส่ง ให้มันทันก่อนบ่าย 2
มื้อนี้เฮาก็สิมีโปรซื้อครบ500 บาทส่งฟรีแล้วก็ซื้อครบ1,500 บาทจะเป็นแถมเสื้อบวกส่งฟรีนำเสื้อก็จะเป็นเสื้อที่พี่นัทใส่
แถมเสือแบบนี้นะครับ ผู้อื่นใส่ก็สิผู้ดีอยู่ดอกแต่ผมคือสิบ่ <laughs>
แล้วรวยอยู่
แล้วไปเลย
เอาเหมือนมือว่ามือน่าไปตัดผมเนาะเขาเจ้าถามเหมือนคือที่ตากแดดข้างแล้วจนว่าเหลี่ยมมองๆไว้เอาว่าเขาเจ้ามากันหน้าผากไว้เป็นตาตากแดดข้างเนาะเจ้าเฮ็ดงานหยังถามผม เดี๋ยวให้ย่าเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง ผมก็สิไปเฮ็ดต่อคือกัน
มันไหวเศร้าไหมเนี่ย
บ่ได้ว่าสิให้เศร้าดิ
เฮ็ดงานต่ออยู่
เออผู้สิได้หลายก็มู่แม่บ่ได้ว่าสิให้เศร้าดิ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
เขาได้ทุกเดือนนะไม่ไงท่านได้จักเดือนอยู่เว้ย
ถ้าเอาโบนัสถ้าเอาโบนัส
โบนัสจะได้จักบาทบ่เลย
ฝากไปทอด ฝากไปทอดผู้ใดล่ะ
เอาเขาต้องสิว่ามันตื่นแล้วมันต้องมี